กันไว้สวยกันไว้ตีไปสวยอย่างนั้นแหละ
ชุบอีกชุบ
เล่นไปโบ
ชุบแล้วชุบแล้ว
เล่นไป
เอาอะไรกันกูเอาอะไร
เชื่อกูมึงชุบ
เอาอะไรอย่าเหม่อน้อง เอาอะไรอย่าเหม่อ เอาอะไรอย่าเหม่อน้องไอโบมันเอาว่ะไอเหี้ยโบเอาว่ะไอสัตว์ มึงก็เจอไอโบน้องไปดิ
ไอ้ดิมเฮดชุบกันเยอะหน่อยชุบกันเยอะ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 
ไอโบตายไอโบดูผู้หญิงตีไอโบแรกไอโบแรก
คนนำ ตีหนึ่งตีหนึ่ง
โบแรกไหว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 เหี้ยไหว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  ไหวมาดิ เหี้ยน้อยร้อยเปอร์ดิ น้อยร้อยเปอร์ดิตัดน้อยร้อยเปอร์ดิน้อยร้อยเปอร์ดิเหี้ยพา8 บิตพา8 บิตออกวงไปหนึ่ง พา8 บิตมาดิเหี้ยน้อยร้อยเปอร์ดิตัดน้อยร้อยเปอร์ป้าเหี้ยน้อยร้อยเปอร์ป้าเหี้ย
ไปออกไปที่สาม
โอ้ตายแล้ว น้อยร้อยเปอร์ไปดิ มันต้องแบบนี้ดิวะ ไอ้สัตว์ เหี้ยเจอแก๊งกูดิผวาดิผวาโกกดิมึง
เดี๋ยวก็ได้เดี๋ยวผมเล่นกับไอ้เมียฮอนเอง
ตายดิเหี้ย มาดิสัตว์โอ้ผมได้เล่นรอบเดียวเลย
ที่ก่อนใช้เลยเกิด2-3 รอบ
รอบเดียวเลย
ก็หมดเลยอ่ะ
แม่งไม่มีใครชุบกูเลยไม่มีใครแบบคิดว่ามันจะชุบไปบางบอลขึ้นมาเลย มันปล่อยกูซึมเลยนี่หว่ายัดเข้ มันปล่อยกูซึมเลยนี่หว่า เฮ้ยมึงปล่อยกูซึมเลยเนี่ยวะกูตายแล้วไม่มีใครชุบเลยอ่ะ
พี่นอกวง
มันปล่อยกูซึมเลยเนี่ยวะไม่ตอนแรกกูอยู่ในวงไม่มีใครชุบกูเลย
ชุบพี่วีปุ๊บตายปั๊บเลยเหี้ย
เดี๋ยวกูกลับไปหาที่บ้านนะกลัว
เดือดสวนร้อยอ่ะกูโดนตลอดเลยเฮียเซ็งว่ะ
เดี๋ยวเพิ่งกลับนะ
เดี๋ยวไปเปลี่ยนอาวุธก่อนรอบหน้าบัดนี้มารวมกันตรงนี้ดิมารวมเดี๋ยวไม่มารวมกันตรงนี้ดิ
กลับอย่าเพิ่งวับกลับอย่าเพิ่งวับกลับนะ
ก่อนยังใช้ไม่คุ้มเลยเพิ่งใช้ไป2 ตัวเอง มาวันนี้มันเปิดตู้กลางไม่ได้ป่ะเปิดตู้ไอ้นี่ไม่ได้ใช่ไหม
ได้แค่ตู้บ้านหน้าทานถอดรองเท้า
เราต้องเตรียมก่อนปกติเราให้เต็มตัวใช่ไหม10 ตัว
ใช่ใช่เดี๋ยวลองเซ็ตของหายแล้วครับ
ยังไม่ได้แม็กกระสุนเลยวันนี้
เช็คศพเช็คบ้านจับศพแป๊บนึง
พี่เฮพี่
ว่ะจริงจริงที่ไม่ทำกระสุนเอามาไง
ซื้อโอลี
ไอพี่ดิ๊กพี่แม่ง MVP
ไม่กระสุน
จัดกูเก็บเยอะจัด
คนละ20แม็กก็พอ
โอลีพี่มีอยู่60 วัน
จับใจนะจับใจนะ
เก็บไป
เมื่อวานเราติวกันมาดี
ใช่เหรอ
เก็บไปแปด
ไม่พี่บอลปืนนี้แจกวะเนี่ยปืนดำเนี่ย
คนไหนสำคัญ
ปืนดำไปไกลตีนะปืนดำ
<laughs>
โอ้เขารู้ว่าคนไหนสำคัญของแก๊งครับ โอ้ มันบอกว่าพวกฟรีมาครับเปลือกกล่องชุบเย็ดแม่มึงเป็นใครเนี่ยเฮ้ยมึงมาจากไหนเนี่ยไอ้สัส ไอ้เหี้ยนี่คนบ้านไหนเนี่ย โอ้โห เย็ดแม่ มันบอกว่าชุบกูขึ้นมาก็เปลืองกล่องชุบ พ่อมึงน่ะ มันบอกเขารู้คนไหนสำคัญโอ้โห
เหี้ยชุบ
เอา
ตายเลย
พี่ปลุกปีศาจแลมโบลีโอนาร์ด
กูชุบอีกหน่อยกูเป็นหมอแล้วไอ้เหี้ย